เปิด 5 พฤติกรรมผู้บริโภคแบบใหม่ เปิด 5 พฤติกรรมผู้บริโภคแบบใหม่ เราผู้ประกอบการต้องรู้และปรับตัวให้ทันค่ะ นอกจากเทรนด์ธุรกิจที่เปลี่ยนไปมาแทบจะตลอดเวลา พฤติกรรมผู้บริโภคก็แทบจะเรียกว่าอัปเดตบ่อยจนบางทีก็ตามกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว ทำให้เราเจ้าของธุรกิจผู้ประกอบการต้องวิ่งตามทั้งเทรนด์ธุรกิจและเทรนด์พฤติกรรมผู้บริโภคกันจนเหนื่อยเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะ เรามาดูพฤติกรรมลูกค้าแบบใหม่ บนโลกธุรกิจเดิมที่ผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจควรรับทราบ เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดธุรกิจดังต่อไปนี้ค่ะ 1. คิดก่อนจ่าย เรียกว่าเป็นช่วงขาขึ้นของ House Brand เลยก็ว่าได้ เพราะแบรนด์ไหนก็มีการผลิตสินค้าเอง หรือผ่าน OEM อาทิ Top หรือ Lotus นะคะ จะกลายเป็นกลุ่มแบรนด์ที่ได้รับความสนใจจากผู้บริโภค เพราะมีความคุ้มค่าและสะดวกในการซื้อนั่นเองค่ะ 2. ชีวิตติดสมาร์ทโฟน ด้วยพฤติกรรมดังกล่าวทำให้ตลาดออนไลน์เติบโตเป็นอย่างมาก และมีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากผู้ใช้สมาร์ทโฟนในการค้นหาข้อมูลออนไลน์ใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ในการดูหนังฟังเพลงมากขึ้น รวมถึงการซื้อของออนไลน์และทำธุรกรรมการเงินต่างๆด้วย เจ้าของธุรกิจจึงควรเตรียมความพร้อมในการสื่อสารออนไลน์ให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตประจำวันของลูกค้านั่นเอง 3. ชอบดูแต่ไม่ชอบอ่าน พฤติกรรมดังกล่าวทำให้คลิปสั้นมีผลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภคในสมัยนี้เป็นอย่างมาก เพราะการสื่อสารให้ข้อมูลการใช้งาน รีวิวสินค้าผ่านคลิปที่สั้นกระชับและน่าสนใจ จะช่วยดึงดูดลูกค้าได้ โดยเฉพาะการทำสื่อผ่านโซเชียลมีเดีย เช่น YouTube TikTok และ Reel เป็นต้น 4. ยุคแห่งความเท่าเทียม ถือเป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการไม่ควรมองข้าม หรือคิดว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจเลยทีเดียว เพราะลูกค้าที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ ให้ความสำคัญกับธุรกิจที่สนับสนุนความแตกต่าง ในสังคมทั้งเรื่องอายุเพศ เชื้อชาติ ศาสนา เป็นต้น ภาคธุรกิจจึงควรระวังเรื่องการสื่อสาร ไม่ให้กระทบหัวข้อที่มีความเปราะบาง 5. Go Green กลุ่มกำลังซื้อสูงที่น่าจับตา โดยลูกค้าจะเต็มใจจ่ายเงินเพิ่มให้กับสินค้าที่แสดงจุดยืนเรื่องการตอบแทนสังคม ความยั่งยืน และความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม นี่คือ 5 พฤติกรรมของผู้บริโภคแบบใหม่นะคะ เราลองปรับเอามาใช้ในเรื่องของ Marketing เรื่องของการตลาดของเราดูค่ะ 5 พฤติกรรมผู้บริโภคแบบใหม่เนี้ย เราจะปรับให้เข้ากับกลยุทธ์ของการตลาดของเราได้อย่างไรนะคะ ลองปรับไปใช้กัน ช่องโค้ช A นะคะ ก็จะบทความดีๆ เรื่องของการเงินเรื่องของ mindset ต่างๆนะคะ มาฝากกันในทุกๆวันค่ะ และถ้าใครอยากเรียนรู้ต่อนะคะ ก็จะมีคอร์สต่างๆ ก็ติดตามได้เลยนะคะสำหรับช่องของโค้ช A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ช A Easy Money